Colorcon Wink ถึงเธอไม่ให้รู้ตัวสื่อไปห่างตาขวา I love you ได้แต่แอบรักผ่านคา ละคร なんで私なのかまさかの Confession あなたからの告白に戸惑った
คือทุกคนหนูฟัง Janry พูดว่าแบบชอบเพลงนี้มากชอบเพลงนี้มากชอบเพลงนี้มากแบบตลอดเลยอะ
ใช
หนูก็เลยร้อง่ไห้เพราะว่าแบบรู้ว่าแบบ Janry ชอบเพลงนี้มากแบบ
อุ้ยมี่แกพูดซึ้งเกินหนูดีใจมากเลยขอบคุณที่ทุกคนดีใจกับหนูแล้วก็เชื่อมั่นในตัวหนูนะคะที่หนูกำลังจะได้เป็น center ไม่กำลังจะได้เป็นสิได้เป็นแล้ว <laughs> ก็ตอนที่หนูได้ยินรุ่นพี่ที่เป็นแบบว่า VTR ใช่ไหมเป็นที่เป็น VTR หนูก็รู้สึกใจเต้นแล้วไม่ตั้งแต่ตอนที่เพลงมันขึ้นมาทุกคนคือแบบว่าคือเหมือนหนูก็รู้สึกว่ามันแบบมีมวลอะไรบางอย่างอะแบบว่าจริง20อะมันถือว่าหลายคนก็แบบว่าพูดใช่ไหมไม่มีใครพูดอะไรกับหนูแต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูรู้สึกอะไรบางอย่างแล้วแบบว่า intro เพลงมันจะกลับมันก็ขึ้นมาทุกคนแค่โน้ตตัวแรกอะหนูก็รู้สึกว่าแบบเพลงนี้อะเพลงนี้ <laughs> เพลงนี้เลยหนูเพลงนี้แล้วตอนที่แบบว่าเขาประกาศเซมมาใช่ไหมคะหนูก็แบบว่าเป็นคนหลังๆเลยที่บอกว่าขึ้นมาใช่ไหมแล้วหนูก็แบบว่าหนูก็กำลังดีใจกับทุกคนอยู่แล้วหนูก็รอหน้าตัวเองขึ้นมาเหมือนกันค่ะ แล้วก็มิชาก็ได้ติดกับหนูด้วยหนูกับมิชาก็ชอบเพลงนี้มากๆเหมือนกันซิง20แล้วเหรอเนี่ยไวจังหนูเข้ามาตอนซิง13ไม่เข้ามาตอนซิง12แต่ว่าตอนนั้นเพิ่งเปิดตัวซิง12เลยก็เพิ่งเข้ามาวันนั้นเลยเป็นวันแรกเลย ขอบคุณทุกคนแล้วก็หวังว่าทุกคนจะเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในตัวหนูนะคะทุกคนบอกเลยว่าเชื่อมั่นเชื่อใจได้แน่นอนเพราะว่าหนูจะทำให้เต็มที่ยิ่งกว่าเดิมค่ะหนูจะทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นไปเลยใช่แล้วก็ใส่คอคายูด้วยก็ยินดีกับพี่อาลีด้วยนะคะ ซึ้งมากเลิศมากเลิศที่สุดคือแบบว่าตอนที่แบบว่ารุ่นพี่พูดรุ่นพี่ยาเกียสเกียพูดใช่ไหมคะเขาพูดว่าจันนี่จังใช่ไหมแบบหนูแบบ คือก็แบบว่าก็รู้สึกว่าชอบเพลงนี้แล้วก็อยากได้เพลงนี้มากๆใช่ไหมคะแต่แบบว่าพอมันแบบว่ามันกลายเป็นจริงแล้วจากที่เราแบบว่าแค่คิดแล้วเราก็แบบว่าอยากได้มากๆใช่ไหมคะแล้วแบบอันนี้มันโอ๊ยหนูพูดเลยไปวนมามากแต่แบบว่ามันก็เกิดขึ้นจริงๆแล้วมันก็แบบว่ามันก็ยังช็อกอยู่เลยแล้วดูแบบมองไปอีกฝั่งนึงใช่ไหมคะก็แบบว่าวาว่ากับพี่ฮูปแล้วก็มีอีกหลายๆคนที่แบบว่ายินดีกับหนูแบบอย่างนี้กับหนูหนูยังจำภาพที่แบบว่าหนูยังมองได้อยู่เลยแบบว่าทุกคนแบบดีใจกับหนู หนูดีใจมากที่ดีใจกว่าที่หนูได้เป็น center คือทุกคนดีใจกับหนูมากๆแล้วหนูก็นั่งรถตู้กลับมาใช่ไหมคะทุกคนหนูเพิ่งถึงเลยแล้วก็คุยกับพี่มารินหนูถามพี่มารินว่าตอนที่ประกาศว่าได้เป็น center รู้สึกยังไงแล้วของพี่มารินเป็นสองอะไรทั้งประกาศทีมแล้วก็ประกาศสกินดะใช่ไหมแล้วพี่มารินก็ถามหนูกลับว่าแล้วจะรู้สึกยังไงหนูก็รู้สึกว่าหนูพูดอะไรไม่ออกเลยแล้วหนูก็พูดกับพี่มารินว่าหนูคิดว่าแบบว่าถ้าหนูได้ฟังเพลงนี้อีกรอบหนูคงน้ำตาไหลแน่ๆเลยเพราะว่าแบบหนูดีใจมากเลยอ่ะคือแบบว่าตอนที่ก่อนที่มันจะมี Masaka no Confession ใช่ไหมคะมันก็มีพวกแบบโดชิเตมุอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่หนูเขียนใน GE ตอนนั้นแล้วแบบว่าเอาจริงๆก็ยังรู้สึกแบบไม่ค่อยเจอเพลงที่แบบว่าไอ้นี่กับตัวเองขนาดนั้นเท่าไหร่แล้วก็มีเพลง Calendar แล้วก็มีเพลงนึงที่หนูเขียนเพลงของ center Oh My Pumpkin เรามาเปิดเพลงฟังกันดีกว่า เปิดดังจัง ทุกคน มัน <laughs> คือเสียงนี้เลยที่ตอนที่เขาเปิดอะว่ามันคือเพลงนี้อะทุกคน
กับตัวฉันจะไม่กันนะทำไม まさかの Confession
อยากได้ชุดเซมสีอะไรอยากได้ชุดเซมสีน้ำตาลเหมือนในนี้เลย ชอบอ่ะชอบชุดแบบนี้มากเลยแล้วหนูอ่ะคุยกับพ่อใช่ไหมคะหนูโทรหาพ่อว่าแบบคือปกติอ่ะพ่อหนูอ่ะไม่ค่อยมางานใช่ไหมแต่ว่างานนี้พ่อหนูมาพอดีแล้วก็พ่อหนูก็เห็นแล้วก็เพื่อนหนูก็มาด้วยแล้วก็เพื่อนหนูก็น่าจะเห็นแหละแต่ว่ายังไม่ได้คุยเลยแต่ว่าได้คุยกับพ่อแล้วพ่อบอกว่าแบบพ่อก็แบบว่าแอบคิดไปแล้วแหละว่ามันแบบจะรีจะต้องได้เป็น center ภายในปีนี้แน่ พ่อหนูพูดอะทุกคนแต่ตอนที่เขาประกาศตอนที่แบบว่าเขาพูดว่าแจนนี่จังใช่ไหมคะแล้วหนูก็ได้ยินเสียงทุกคนตะโกนแบบพี่ หนูดีใจมากเลยอะหนูดีใจมากที่มีคนรักหนูเยอะขนาดนี้โอ้ยมีความสุขมากเลยอะทุกคนหนูนอนไม่หลับแล้ววันนี้ <laughs> คือแบบว่าการเป็น center มันก็แบบเวลาแบบมีประกาศอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วแบบว่าหนูได้ติดเซมแต่ว่าไม่ได้เป็น center หนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนูก็ไม่ได้รู้สึกด้วยค่ะกับตัวเองว่าทำไมหนูถึงแบบไม่ได้เป็น center ทีแต่ว่าหนูก็แค่แบบว่าตั้งใจตั้งตารอเพราะว่าจนถึงวันนั้นถ้าหนูได้เป็น center จริงๆมันก็คงเป็นแบบช่วงจังหวะที่แบบว่าดีมากๆเลยที่แบบอะไรอะไรหลายอย่างมันเหมาะหมิงกับหนูตอนนั้นพอดีแหละแล้วทุกอย่างมันก็จะดีเองจนถึงตอนนี้ทุกอย่างมันดีมากเลยทุกคนวันนี้มันวันที่ดีมากๆเลย ทุกคนเบื่อหรือยังหนูร้องไห้นางไลฟ์เลยเป้าหมายที่หนูเขียนในผ้าใบมี4อย่างอันแรกได้ติดมหาลัยได้เป็นประธานนักเรียนได้เป็นคามิเซเว่นแล้วก็ได้เป็น center เพลงหลัก Masaka no Confession ผ่านไปแล้ว2อันก็คือประธานนักเรียนกับ Masaka no Confession แต่ว่าจะบอกว่าหนูได้เป็นเลขานุการประธานนักเรียนนะคะทุกคน ก็ได้ทำงานกับประธานนักเรียนอยู่ดีใช่หนูชอบทำงานแล้วก็ตอนนี้คือแบบว่าคนที่เป็นประธานอะไม่เรียกชื่อหนูแล้วเรียกว่าเลขาแล้วก็ center เพลงหลักเย้ทุก นเฮ้ยทุกคนขอพูดหน่อยหนูนึกขึ้นเรื่องนี้ขึ้นมาได้ขนาดเพื่อนหนูที่โรงเรียนยังแบบยัง manifest กันหนูเลยอะคือแบบว่าเดี๋ยวนี้หนูแบบว่าปกติหนูจะอยู่กับเพื่อนหลังเลิกเรียนใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยเพื่อนก็จะบอกว่าคือหนูอะแบบไปอ่านหนังสือไปเตรียมทำ port ใช่ไหมแล้วทีนี้เพื่อนก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวนี้ก็ไม่เคยอยู่ด้วยกันแล้วแหละเดี๋ยวไปเป็นแถวหน้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าซิงเกิลต่อไปถ้าเจลลี่ไม่ได้เป็น center นะบอกว่าเพื่อนบอกว่าได้เป็น center แน่ๆอะไรอย่างนี้อะทุกคนทุกคน ทุกคนแล้วคือแบบคือเพื่อนในห้องหนูอะแบบว่าเพื่อนสนิทหนูอะในแก๊งหนูแบบน่ารักมากใช่ไหมคะแบบว่าคนนึงก็ให้กำลังใจตลอดถึงแม้ว่าจะแบบไม่ได้ตามหรือว่าอาจจะไม่ได้แบบรู้จักขนาดนั้น แต่ว่าแบบว่าเพื่อนอีกคนนึงก็แบบว่ามันด้วยความที่เพื่อนเป็นแบบว่า BNK ใช่ไหมมันก็แบบมีอะไรขึ้น feed มาตลอดจนทำให้เพื่อนหนูอะแบบว่ากลายเป็นรู้ทุกอย่างอะแบบจนตอนนี้คือรู้ตารางงานแบบพร้อมๆหนูอะแบบว่ารู้ว่าแบบมีนิปปอนทาคุอะไรอย่างงี้แบบว่าเออแล้วเพื่อนหนูก็มาด้วยใช่โอ้ยใช่ทุกคนคือวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายของพี่พี่ CGM รุ่นหนึ่งใช่ไหมที่เขา perform กัน คือตั้งแต่ก่อนที่จะขึ้นน่ะหนูใส่ยูโชเสร็จแล้วหนูก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วหนูก็ไปใส่เฮเซใช่ไหมคะแล้วก็หนูก็ไปคุยกับพี่เจเจแล้วหนูก็จะร้องไห้แล้วก็แบบว่าแบบหลายคนเลยตอนนั้นตรงนั้นมีพี่ปิงพี่เจเจพี่พันธุ์พี่พิมพ์พี่เคล่าแล้วแบบว่าหนูก็แบบมันก็เศร้าอะทุกคน ไม่รู้ว่าเขาสนิทกับหนูป่ะแต่หนูสนิทกับเขา เออแบบหนูรู้สึกเศร้ามากทุกคนแบบว่าก่อนขึ้นหนูก็เกือบจะร้องไห้หนูอย่างงี้ คือหนูชอบคาเซโวมากเลยตอนที่คาเซโวหนูก็รีบเปลี่ยนชุดแล้วหนูก็ไปดู แล้วหนูก็ถ่ายคลิปมาด้วยนะแล้วตอนที่หนูลงมาพี่เจเจก็ลงเลยเต็มเลยแล้วก็บอกว่าแบบว่าพี่เจเจรักเจลลี่มากเลยเออหนูรักพี่เจเจหนูหนึ่งทุกคนเลยอ่ะเอ้ยแล้วก็มีพี่คณิงก็มา congrats กับหนูว่ายินดีด้วยนะคือปกติอะไม่ค่อยได้คุยกับพี่คณิงเลยแต่ว่าหนูอยากคุยมากเพราะหนูรู้สึกว่าพี่คณิงเป็นคนตลก <laughs> แล้วก็แบบพี่คณิงก็ congrats กับหนูด้วยหนูก็อุ้ยดีใจมากถึงแม้พี่เขาจะพูดแค่คำสั้นๆแต่หนูก็ดีใจมากเลย แล้วหนูลงมาใช่ไหมทุกคนก็แบบว่าก็ดีใจกับหนูแบบลงมาหนูก็เจอรุ่นพี่พี่พี่CGM ก่อนเลยแล้วก็เลยแบบ congrats กับหนูก่อนเลย คือตอนที่เป็น center โชโจใช่ไหมคะแบบว่าก็ดีใจแต่ว่าแบบว่ามันยังเป็นการที่แบบว่าดีใจกันแค่กันเองอะแบบว่าแบบเพราะตอนนั้นมีแค่เจนสี่เลยไม่ค่อยสนิทกับใครอะทุกคนแล้วแบบว่าพอมาครั้งเนี้ยมันก็เป็นแบบ center เพลงหลักด้วย แล้วก็แบบว่าหนูก็รู้ตรงนั้นเลย แล้วก็ทุกคนก็แบบว่าดีใจกับหนูแบบเต็มไปหมดเลยหนูแบบว่ารู้สึกแบบ happy มากเลยหนูแบบว่าดีใจที่แบบว่าทุกคนแบบ หนูดีใจที่มีคนรักหนูเยอะขนาดนี้
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.